สนับสนุนโดย AIS 3G 2100
อยู่ที่นี่กันเอง หาซะตั้งนาน
จักรวุฒิ ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่
ทำไมจะอยู่ไม่ได้ล่ะครับ ผมเป็นวิญญาณเร่ร่อนเนี่ย
หมายความว่าไง
ก็ ผมเบื่อร่างนั้นแล้วผมก็เลยออกมา
ทำไม
ไม่ทำไมล่ะครับ ก็แค่เบื่อ ผมเป็นคนขี้เบื่อ
เป็นไปไม่ได้ที่จริงแผนการของนายไม่น่าจะมีข้อบกพร่องตรงไหน อีกอย่างเราสองคนก็มีคุณสมบัติที่เหมือนกันมาก แล้วทำไม
ใช่ครับ ผมกับคุณมีคุณสมบัติเหมือนกันทุกอย่าง แต่มีข้อหนึ่งที่เราไม่เหมือนกัน
ความดีไงล่ะโยม ดวงวิญญาณเพื่อนของโยมน่ะกระทำแต่กรรมดีมาตลอดชีวิต ซึ่งมันแตกต่างกับดวงวิญญาณเล่ร่อนตนนั้น เพราะเหตุนี้ จึงเป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้ทั้งสองนั้นมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน
อย่างหนึ่งที่เราไม่เหมือนกันคือ ผมเลวกว่าคุณ ถ้ามึงอยากได้ของทั้งหมดที่กูซ่อนไว้ มึงต้องทำงานให้กูชิ้นหนึ่ง
มึงจะให้กูทำงานอะไรวะ ทำอะไร
มึงอะไรจะทำอะไร
หนังนี่มันคิดหนีกูก็เลย
ผมมาที่นี่เพื่อบอกคุณว่าผมแพ้แล้ว ผมแพ้พวกคุณสองคนอย่างราบคาบ แล้วผมขอกลับไปรับใช้กรรมทั้งหมดที่ผมก่อไว้
แล้วคุณก้าวอ่ะ
เธอหลับนะครับ วันนี้เธอคงจะเหนื่อยมาก
คุณก้าว รู้ไหมว่า คุณ
รู้ครับ คุณก้าวเธอรู้ว่าคนที่ตื่นมาเนี่ยไม่ใช่คุณเอกภพ แต่เป็นผม ผมพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมารักผม แต่มันไม่สำเร็จ ช่างมันนะครับ พูดพร่ำเพ้อไปก็เท่านั้นเอง นี่กี่โมงแล้วครับ ผมว่าคุณควรจะรีบกลับไปเข้าร่างของคุณนะ ยังพอมีเวลา
จริงสิพ็อป รีบไปกันเถอะ
ขอบคุณนายมากนะ นี่ ฉันยังไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะทำแบบนี้
เอาไว้คุณกลับเข้าร่างได้แล้วเนี่ย ทำบุญให้ผมบ้างก็แล้วกันครับ
ฉันสัญญา ยังไงก็ต้องทำให้อยู่แล้ว เราเพื่อนกันนี่
ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย ผมเข้าใจว่าการตายมันจะสิ้นสุดทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่โลกของคนตายเนี่ยมัน ซับซ้อนมากกว่าที่ผมคิดมาก นี่สินะที่เขาเรียกว่าความรัก ขอบคุณครับคุณก้าว
ท็อป
คุณเลต้องสัญญาก่อนนะ ถ้าผมเข้าร่างได้แล้วเนี่ย ห้ามบอกให้ผมไปรักคุณก้าวอีกนะ
สัญญา ถ้า คุณตื่นมา คุณก็จะเห็นฉันเป็นคนแรกนะ
ครับ แต่ผมจะบอกรักคุณเลเป็นคำแรกเลย
รีบกลับเข้าร่างเถอะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ
ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณ
เดินทางค้นหาตัวตน ใครหนึ่งคนที่ก็รอฉันอยู่ จากในผู้คนร้อยพันที่ออกเดินทางเหมือนฉันโอ้โอ้โอ้ บนทางที่แสนยาวไกล คนในเจออีกครั้งในใจ ฉันไม่รู้มันอยู่อีกไกล เท่าไร
ฮอป ฮอปตื่นสิฮอปคุณตื่นสิฮอปคุณตื่นขึ้นมาสิ ฟื้นได้แล้วฮอป คุณฟื้นแล้ว
คุณ คือใครล่ะครับ
เล เธอไปไหนของเธอเนี่ยฮะ อย่างเงียบแบบนี้ดิ เล
ทำอะไรอะ รถเกือบชนเห็นไหม
ผมอยู่ที่นี่มาตั้ง3 ปีแล้ว แต่ถึงยังไงผมก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่า ผมเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเองนะครับ
หรือว่าคุณอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ จะได้คุณพ่อแวะซื้อมาให้
ต้มยำกุ้ง